อ๋อผมมองว่า NFT น่าจะเปิด ศักราชใหม่ของวงการวงการศิลปะได้เลย เราอยากให้คนเข้าถึงงานศิลปะในรูปแบบใหม่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งพอเราเจอใน วัน บี วัน เนี่ยครับ ก็เป็นเป็น แค่เป็นหมุดหมายใหม่แล้วกันครับบนโลกของบล็อกเชน ที่ DoseArt สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ วัน บี วัน เนี่ยฮะเริ่มมาจากความร่วมมือกันระหว่าง DoseArt นะครับที่เป็นบริษัท แกลเลอรี่ออนไลน์ศิลปะในประเทศไทยนะครับกับ OPN ซึ่งเป็นบริษัท ฟินเทคข้ามชาติจากประเทศญี่ปุ่นครับเรามีความตั้งใจที่จะทำ แพลตฟอร์มเพื่อ ซื้อขายงานศิลปะในรูปแบบของ NFT นะครับเพื่อทำให้คนไทยและก็ศิลปินไทยหรือศิลปินต่างชาติเนี่ยครับสามารถเข้าถึงงานศิลปะในรูปแบบใหม่ที่ที่เราเรียกกันว่า NFT ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ของคุณซันเตอร์เนี่ยคอลเลกชันแรกชื่อว่า แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง เกิดมาจากการที่ ซันเตอร์เนี่ยจินตนาการถึงภาพ landscape ผลงาน signature ของซันเตอร์เองนะครับตลอดเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน ทุกช่วงเวลา หนึ่ง ชั่วโมง นั่นหมายความว่า หนึ่ง วันเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าทั้งหมดเอา ยี่สิบสี่ มาคูณ สามร้อยหกสิบห้า จะกลายเป็น แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ คอลเลกชันแรกของคุณซันเตอร์นะครับเราตั้งอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก Ethereum นะครับก็ ถ้าราคา Ethereum ตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท ราคาก็อยู่ประมาณ หกพัน บาทครับซันเตอร์เป็นคอลเลกชันแรกครับแล้วก็เราจะทยอยปล่อยคอลเลกชันทั้งหมด หก คอลเลกชันภายในปีนี้นะครับเป็นอย่างน้อย วัน บี วัน เนี่ยเราต้องการจะ connect ภาพงานศิลปะในรูปแบบ NFT เนี่ยเข้ามาสู่ use case จริงๆบนโลก เพราะฉะนั้นคนที่ถือครอง NFT บน วัน บี วัน นะครับจะได้สิทธิ์ในการพิมพ์ภาพนั้นด้วย และในอนาคตเนี่ย จะทำในรูปแบบคล้ายๆกับ print shop หมายความว่าทุกคนที่ถืองาน NFT ชิ้นนี้ครับ คนที่ถืองาน NFT ชิ้นนั้นก็สามารถได้ส่วนแบ่ง รวมถึงตัวศิลปินเองก็สามารถได้ส่วนแบ่งจากการจำหน่ายภาพพิมพ์ ภาพพิมพ์นั้นด้วยครับ สมมติมีการเปลี่ยนมือแลกเปลี่ยนมือกันของงาน NFT ที่ราคาสูงมากยิ่งขึ้นนะฮะ ราคาของการพิมพ์งานเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามกับชิ้นมูลค่าของ NFT นั้นไปด้วย ผมมองว่าทรัพย์สินดิจิทัลที่ที่ในรูปแบบ NFT เนี่ยน่าจะเป็นทรัพย์สินหนึ่งในทรัพย์สินหลัก ในในอนาคตอันใกล้นี้ได้เลยครับ หลังจากนี้ฮะการลงทุนใน NFT จะอาจจะไม่ใช่แค่การลงทุนอย่างเดียว อาจจะเป็นการ ความชอบในงานศิลปะชิ้นนั้นจริงๆ และอยากจะสะสมไว้มีความเป็นเจ้าของ ด้วยโลกดิจิทัลหรือบล็อกเชนเองก็ตามนะฮะมันขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันคือการ decentralize นะฮะก็คือกระจายศูนย์ละกันนะครับ ทำให้ทุกคนที่มีความสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ได้เนี่ยฮะสามารถสร้างรายได้ได้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเองจากที่เราเห็นกระแสในช่วงที่ผ่านมานะฮะหรือว่าในรูปแบบ NFT เองก็ตามหรือผมว่าในโลกงานศิลปะเองก็ตามนะเราเห็นปัจจุบันศิลปินหลายๆคนเนี่ย เริ่มโพสต์งานขายเองผ่านโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากๆ ผมเห็นน้องนักศึกษาหลายคนบางคนยังเรียนไม่จบเลย ก็สามารถขายงานศิลปะจนมีมูลค่าเป็นล้านๆบาทได้ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ ทุกการซื้อขายมี record มี history ของมัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปดูในคอลเลกชันไหนเนี่ยฮะเราจะเห็นเลยว่า คอลเลกชันทั้งหมดคอลเลกชันนี้ของศิลปินท่านนี้ครับมี volume การซื้อขายอยู่เท่าไหร่ ราคาที่ต่ำที่สุดนี่คือเท่าไหร่ ราคาที่สูงที่สุดที่คือขายได้เนี่ยคือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนักลงทุนเวลาเข้าไปเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าเอ๊ะจำนวนงานประมาณนี้ สมมติมีงานทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้น โหปล่อยไปแค่ เจ็ด วันขายไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าโอ้มันมีมันมี demand มีความต้องการ มี liquidity การลงทุนในในคอลเลกชันนี้ก็อาจจะทำให้เปลี่ยนมือได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างที่สองคือ การเติบโตขึ้นของราคา พอเราเห็นรูปแบบการซื้อขายหรือมูลค่าที่เพิ่มขึ้นในตลาดเนี่ยฮะเราก็จะพอคาดคะเนหรือว่าหรือว่า predict ได้ว่า คอลเลกชันนี้ศิลปินท่านนี้ ในราคานี้เหมาะสมที่จะซื้อไหม และอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกต้องในการสะสมหรือเปล่า ช่วงนี้ digital art ที่เป็นรูปแบบวิดีโอกำลังมาใช่ไหมครับ แน่นอนมูลค่าอาจจะวิ่งสูง majority ส่วนใหญ่อาจจะวิ่งเข้าไปหาตลาด หรือ collection สไตล์ประมาณนี้ แต่ไม่ได้แปลว่างานสไตล์อื่นๆจะลดหายไปนะครับ ผมมองว่ายังมีผู้เล่นนักลงทุนนักสะสมจำนวนมากเพียงพอ เพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึงตลาดโลกนะฮะพอเราเป็น NFT เป็นบล็อกเชนเนี่ยเราเข้าถึงคนทั่วทั้งโลกที่กำลังมองสิ่งนี้อยู่ ผมเชื่อว่าเค้กก้อนใหญ่ขนาดนี้ หรือว่าจำนวน audience ที่ใหญ่ขนาดนี้ฮะมันมีพื้นที่เพียงพอสำหรับศิลปินทุกสไตล์และงานทุกรูปแบบ